สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบเจอกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมา บอกกล่าว กับทุกท่านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ จอง พระปิดตานะครับ ทันนะครับ ใครที่จองทันเนาะนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานก็ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็ปลุกเสกวาระสุดท้าย ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ปลุกเสกวาระสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ ของเมื่อวานนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับ เมื่อวานปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในการปลุกเสกนะครับของเมื่อวานนะครับ จริงๆพระปิดตาเนี่ยปลุกเสกมานานมากนะครับ แล้วก็เข้าพิธีใหญ่มาหลายพิธีมากนะครับ ทีนี้หลวงพ่อบอกว่า ท่านก็มีเมตตาว่าเดี๋ยวมันยังไม่สุด นะครับท่านก็เลยปลุกเสกให้อีกเป็นวาระ สุดท้ายนะครับเสกปิดให้อีกรอบหนึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพระปิดตาเนี่ยเสกมาตั้งแต่สอตัวครูแล้วนะครับเสกมาก่อนสอตัวครูอีกนะครับเสกทั้งที่วัดสว่างอีกนะครับโอ้เสกหลายพิธีนะครับไปในพิธีในกรุงเทพก็เยอะ นะครับแล้วก็หลวงพ่อเดินทางไปปลุกเสกหลายๆที่นะครับก็จะติดไปด้วยตลอด นะครับแต่ หลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพ่อจะเสกเอาให้ดีไปเลยนะครับถ้าไม่ดีก็รู้อยู่แล้วนะครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยท่านไม่ปล่อย ออกมาให้ทุกท่านได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ปล่อยออกมาให้ใช้กันอยู่แล้วนะครับทีนี้ในการปลุกเสกของเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ท่านก็บอกว่า รุ่นนี้นะครับมวลสารเนี่ยนะครับเฉพาะไม้เทวดาเนี่ยที่ไปรับมาจากฝั่งลาวเนี่ยนะครับที่ได้มาจากฝั่งลาวเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปเอาที่ประเทศลาวนะครับเป็นไม้เทวดานะครับเป็นไม้เทวดานะครับนี่นะครับเมื่อวาน นะครับ ปลุกเสกเรียบร้อยนะครับตอนนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ย กำลังแรงนะครับกำลังแรงนะครับคนต้องการเยอะมากนะครับยิ่งต่างชาติเนี่ยผมบอกเลยว่า หากันแบบ ทักมาแบบเยอะมากนะครับตอนนี้ยิ่งเป็นเนื้อทองคำนะครับเพราะว่าแต่ละเนื้อมีความแตกต่างและสวยมากนะครับแล้วก็ เป็นปีนี้คือพิเศษนะครับก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมีเมตตาให้สร้างพระปิดตา นะครับปกติท่านจะไม่ค่อยสร้างพระปิดตานะครับแล้วก็เอาพระปิดตานะครับ มาเปิดนะครับมาเปิดมาให้สร้างเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแล้วออกเดือนหนึ่งลองคิดดูนะครับพระปิดตาออกเดือนหนึ่งนะครับความสำคัญนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าทำไมถึงออกเดือนหนึ่งนะครับคำว่าหนึ่งนะครับคำว่าเดือนหนึ่งเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าจะได้นะครับเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับวัตถุมงคลชิ้นแรกของปีนะครับพระเดชพระคุณก็หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นชิ้นแรกของปีนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยนะครับมวลสารที่ไปเอามาเนี่ยเฉพาะมวลสารนะครับ ที่ท่านเก็บไว้เนี่ยนะครับผมบอกแล้วพระผงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมวลสารเนี่ยจะแน่นมากนะครับจะเยอะมากนะครับเรื่องมวลสารนะครับพระยิ่งพระผงเนี่ยนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า คนต้องการเยอะนะครับคนต้องการเยอะเยอะมากนะครับในเรื่องของพระผงนะครับ เสกบนกองเงินกองทองเนี่ยนะครับคิดดูนะครับเสกบนกองเงินกองทองเนี่ยนะครับจะขนาดไหน นะครับเสกบนกองเงินกองทอง นะครับ นี่นะครับบนกองเงินกองทองเลย นะครับ แล้วก็ พระเดชพระคุณก็ยังจะบอกอีกว่า เฉพาะมวลสารเนี่ยนะครับที่ข้ามไปเอาไม้เทวดานะครับที่อยู่กลางลำน้ำโขงเนี่ยนะครับที่อยู่กลางลำน้ำโขงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเนี่ยนะครับไม้เทวดานะครับนี่เอามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับทำมวลสาร นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับกว่าเราจะได้มานะครับมวลสารนะครับนี่ นะครับตอนที่ไปเอามวลสารนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้เทวดานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผม เหรียญ ชุดทองคำเนี่ยสวยมากนะครับชุดทองคำเนี่ยจะมี สองเนื้อนะครับมีหน้ากากทองคำกับอกแตกนะครับแถมอกแตกเข้าไปด้วย นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าในชุดหนึ่งมี2เหรียญนะครับใส่กล่องสีแดงอย่างดีนะครับสวยมากนะครับเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผมก็เลยบอกว่าชุดนี้นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับสำหรับชุดทองคำเป็นทองคำแท้นะครับจริงๆ ราคาที่นำมาเปิดเนี่ยนำมาเปิดผิดนะครับเพราะทองคำเนี่ยราคาทองคำเกินกว่าราคาที่สร้างนะครับเกินกว่าราคาที่สร้างนะครับแล้วเอามาเปิดจองเนี่ยตอนเปิดจองเนี่ยนะครับเปิดจองผิดราคา นะครับจริงๆต้องเปิดจองในราคานะครับราคาที่เปิดจองเนี่ยจริงๆต้องเปิดอยู่ในราคาหมื่นนะครับชุดทองคำนะครับเพราะว่ามีอกแตกด้วยแต่ตอนนี้เอามาเปิดผิดราคานะครับเปิดจองผิดราคานะครับราคาจองกับราคาบวกมันต่างกันนะครับทีนี้ แล้วทีนี้ในการสร้างนะครับสร้างแค่108นะครับ108องค์เท่านั้นนะครับมีแค่108ชุดเท่านั้นนะครับคิดดูว่าชุดทองคำจะไปขนาดไหนราคาจะขนาดไหนนะครับแล้วให้สิทธิ์ได้คนละ1นะครับได้แค่108คนนะครับก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับท่านที่ได้ชุดทองคำไปนะครับใครอยากเห็นนะครับก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูเนาะพอดีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงผมหมดนะครับพอดีเมื่อวานก็ มีพิธีปลุกเสกทั้งเก็บของทั้งอะไรทั้งแพ็คของนะครับก็ดึกนะครับเดี๋ยวของจะทยอยจัดส่งนะครับของจะทยอยจัดส่งภายในอาทิตย์นี้แหละนะครับเดี๋ยวรอพระมาถึงให้ครบก่อนเพราะว่าพระที่ทางวัดกำลังแพ็คส่งให้แต่ละท่านเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับต้องรอแพ็คพระอะไรให้เสร็จก่อนแล้ววันนี้ก็จะเข้าไปแพ็คให้มันเสร็จนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ส่วนที่จองไว้เนี่ยก็ไม่เกินวัน2วันนี้นะครับก็คงคิดว่าเราเคลียร์ยอดเคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็จะทยอยส่งให้นะครับจะทยอยส่งให้เนาะนะครับมีให้เล่นทุกเนื้อนะครับมีให้เล่นทุกเนื้อนะครับอยากได้เนื้ออะไรนะครับอยากได้เนื้ออะไรรุ่นไหนนะครับมีสอบถามได้นะครับสำหรับของคุณพี่ชวารบนะครับแล้วก็ของคุณเบียร์นะครับเดี๋ยวพระของคุณเบียร์ฝากเลี่ยมด้วยนะครับเดี๋ยวพระมาถึงแล้วผมเลี่ยมเสร็จแล้วผมส่งไปให้เนาะกับของคุณพี่ชวารบนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเนาะที่แกอยู่ทำงานอยู่โรงงานอะไรนะผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมลงข้อมูลไว้อยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดต้องขออภัยด้วยถ้าผมเอ่ยชื่อผิดนะครับเดี๋ยวส่วนของคุณเบียร์นะผมจำได้เพราะว่าคุณเบียร์น่ะ อันนี้ผมมาแล้วนะครับผมบอกช่างเลี่ยม ทำกรอบไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอให้พระมาถึงก่อนเพราะว่าภายในวัน2วันนี้กำลังยุ่งในเรื่องของการแพ็คพระอยู่เพราะว่าพระเพิ่งเสกเสร็จเมื่อวานนะครับก็เก็บของเก็บอะไรก็ดึกเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับใครสนใจนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนรุ่นไหนนะครับก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับพระปิดตานะครับรุ่นนี้หลวงพ่อบอกเลยว่านะครับ เป็น นำฤกษ์ของ ปีนี้เลยนะครับปิดตาเป็นนำฤกษ์ของปีนี้มวลสารนะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะครับรวมทั้งมวลสารต่างๆนะครับ ที่ทำ รุ่นพระผงของท่านเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับมวลสารรุ่นนี้เนี่ยนะครับอาจารย์โมกเนี่ยนะครับกิ้งใส่น้ำมาแล้วนะครับมวลสารชุดนี้ที่ทำขุนแผนพายเทพเนี่ยที่กำแล้วกิ้งใส่น้ำไอเนี่ยมาแล้วนะครับนอนกิ้งใส่น้ำมาแล้วนะครับดูในคลิปได้ท่านเข้ามาดูในคลิปได้นะครับว่าที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับ คนที่เขาศรัทธาเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ว่านะครับเหรียญหลวงพ่อไฉนเนี่ยนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับมีความเหนียวมีความเสน่ห์ เมตตานะครับแตกต่างกันไปนะครับต้องศรัทธาเท่านั้นนะครับถ้าไม่ศรัทธานะครับคุณห้อยเหรียญละเป็นล้านก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าศรัทธาห้อยเหรียญละร้อยนะครับ เราก็มี มีอานุภาพแล้วนะครับ เกจิแต่ละท่านจะพูดตลอดนะครับก่อนที่นะครับพระเดชพระคุณไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณท่านยังพูดเลยนะครับถ้าไม่มีความศรัทธานะครับ ห้อยไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ทุกๆท่านของท่านเนี่ยนะครับที่มีความศรัทธาเนี่ยนะครับเขาจะห้อยด้วยความศรัทธาเท่านั้นก่อนออกจากบ้านก็ระลึกถึงตลอดนะครับนะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ